สุวัจน์ทำเซอร์ไพรส์เตรียมดอกไม้ให้แมทและสงกรานต์บรรยากาศนึกว่าสละโสดเลยแหละค่ะสยบข่าวลือรักร้าวคงจะเงียบกริบไปเลยแหละค่ะเมื่อคู่รักสงกรานต์เตชะณรงค์และแมทภีรนีย์ควงคู่กันไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ซึ่งเป็นการพิสูจน์ได้ว่าทั้งคู่นั้นยังคงรักกันหวานฉ่ำเหมือนเดิมละค่ะงานนี้นอกจากคู่หวานๆฟินๆแล้วยังมีโทนที่แบบว่าชุดดูเข้ากันเข้ากันนะคะงานนี้ยังมีเซอร์ไพรส์จากผู้ใหญ่ใจดีอย่างคุณสุวัจน์ที่มีความสนิทสนมกับครอบครัวเตชะณรงค์เมื่อหลานรักมาเยือนเมืองหัวหินกับแฟนสาวเตรียมดอกไม้ให้คู่รักดังแห่งวงการบันเทิงพร้อมวลีเด็ดสงกรานต์คนไหนแฟนดีกันหรือยังพามาแนะนำหน่อยผมน่ะเตรียมดอกไม้มาให้เอาให้สาวแมทสิก่อนทั้งหมดจะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกค่ะจากนั้นก็พากันไปไหว้พระนาคปกณศูนย์การค้าบลูพอร์ตเพื่อขอพรเป็นสิริมงคลเรียกได้ว่าในบรรยากาศเป็นไปแบบชื่นมื่นสุดๆดูเพลินๆนึกว่างานแต่งงานยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะจะเป็นยังไงเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ